มาจ้าวันนี้เสนอเมนู เปรี้ยวๆ มะนาว มะม่วงเบา มะนาว มะนาวบ้านๆมะนาว บ้านคนอ้วนเรียกมะนาวควาย อันนี้ม่วงเบาผ่าซีกแล้วอุ้ยอร่อย หายน้ำลายแตก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คนอ้วนมาแล้วนะคะ คนอ้วน มาเด้อมาเชิญมาแซบจ้ะเชิญมาแซบ น้ำจิ้มทำเองใส่ข้าวคั่วด้วย โอ้โห หนาว ทั้งแซ่บทั้งยั่ว โอ้ย ยกจานกินอะ กลัวหก ยั่ว ยั่วจริงๆ แซ่บจริงๆ ยั่วใจทุกคนไหมจ๊ะ มาเด้อจ้ามาแซ่บนำกัน โอ้ย สะใจ อากาศก็หนาว ลมก็ลม กินไม่หมดหรอก เอามาเยอะแยะ มาชวนเพื่อนๆน้ำลายไหล นะ มายั่ว ไป เดี๋ยวแซ่บคนเดียว อ่ะ แซ่บหลาย ลม ต้องคุยแบบนี้ คุยน้ำจิ้มเยอะๆ เปรี้ยวจนลืมหูลืมตาขึ้น เปรี้ยวแท้ๆ พอแค่นี้ก่อนเด้อ เพื่อนๆ ไม่ไหว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คนอ้วนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ